สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง วันนี้เป็นเสาร์วันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้องพบกันตลาดนัดโคกระบือตำบลคำเตยอำเภอไทยเจริญจังหวัดยโสธรครับฝากประชาสัมพันธ์ตอนนี้มีเนี่ยมาไลฟ์สดไลฟ์สดใน Facebook Facebook Fanpage เดินดูวัวงามนะ Facebook Fanpage เดินดูวัวงามนะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะมาชมบรรยากาศสดๆกันทางไลฟ์สดใน Facebook นะครับแจ้งมายืนนะครับแอดมินหยุดจันทร์อังคารพุธออกตลาดพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับเอาวันนี้ผู้ชมหลายหลายพี่น้อง พี่น้องเขาทางไทยเจริญนี่ก็เข้ามานะครับสื่องัวสื่อควายนะครับ หลายนะครับหลายทุกนัดนะครับแน่นทุกนัดนะครับ นะครับ มื่อนี้นะครับผู้ชมหลายก็ง่วยนะครับงัวกับเขาหน้าแน่นอยู่นะครับ งัวสาวหน่อย รุ่นนี้เจ้าบาทนะครับมันเส้นนี้
มีว่าอยากได้สักเอ่อสามพันห้านะครับ
หมื่นสามพันห้าร้อยนะครับมาหมื่นสามพันห้าร้อยพี่น้องสาวน้อยนะครับ สวัสดีอมวยหลิงนะครับสวัสดีอมวยหลิงนะครับ หมื่นสามพันห้าร้อยสูงร้อย ยี่สิบห้าบวกนะครับ ขอแข้งขอขาดำดีนะครับฉีดใหญ่อยู่นะครับอ่ะมือลึงมีนะครับ
ครบเครื่องเลย
เครื่องดำขอบหูดำแข้งขาดำนะครับ ติดหูมาหน่อยหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยหนังหนาอยู่นะครับน้ำยังขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยนะครับ นะครับ พอไปพอมาอยู่อรุณสวัสดิ์ค่ะอมวยหลิงอเวยหลิงนะครับนะครับ ครับ วันนี้มีวัวเยอะวัวเยอะนะวันนี้นะวัวสวยๆนะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
เอาเบอร์เบอร์ไว้ก็ได้ครับอ่าศูนย์เก้าแปด
นะ ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สามศูนย์เก้าศูนย์
สามศูนย์เก้าศูนย์นะครับสนใจ
ผมคำเขื่อนแก้ว
นะครับอยู่คำเขื่อนแก้วพี่น้องโอ้มาไกลเลยนะ
คำเขื่อนแก้ว
ครับ
งามงามง้อลูกคอก
นะครับงัวลูกคอกด้วยพี่น้องงัวเพิ่นเองนะหมื่นสามพันห้าร้อยพี่น้องครับ มาจ้ามาก็ดูวัวสวยๆนะนะครับ วันนี้วัวเยอะวัวเยอะนะครับ นะครับเดี๋ยวสายๆเดี๋ยวจะเอายี่ถูมาให้ดู นะครับช่วงเช้าๆก็ดูวัวไปก่อนนะเอาวัวเหลืองนะครับครับ ครับ ทางนี้นะครับโซน อำเภอไทยเจริญนะวัวสวยๆเยอะนะครับวัวสวยเยอะนะครับ ไทยเจริญวัว ครับ โซนทางนี้โซนทางนี้ พื้นที่เลี้ยงเยอะหญ้าเยอะนะครับ วัวจะอ้วนหน่อยนึงนะครับวัวอ้วนนะครับ แต่คนซื้อก็เยอะนะครับ คนซื้อก็เยอะวัวก็เยอะนะครับ เดี๋ยวดูวัววัวเนื้อวัวเนื้อกัน คู่ วัวเนื้อสองหนุ่มสองหนุ่มคาจักบาทนึง
ราคามันเศร้าสาม
เศร้าสามนะครับ ครับสองหนุ่มคู่นี้สองหมื่นสามครับ ตัวละหมื่นหมื่นหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยนะครับ อันนี้หมื่นหนึ่งพันอันนั้นหมื่นสองนะครับ ตัวโอ้ ไปเดียว นะครับ ไซส์นี้นะครับ สูงร้อยยี่สิบบวกนะครับ นุ่มกลางๆนะครับร้อยยี่สิบ ห้านะครับ ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบห้า ถ้าหนีง่วมดินนะช่วงหนาฝนนี่มันหนาฝนนะครับ อากาศครึ้มๆนะครับ นะครับ มีที่เลี้ยงเหรอ เอาไปเลี้ยงบนดาดฟ้าเหรอ <laughs> อาหลิงจะเอาวัวไปเลี้ยงบนดาดฟ้าเหรอ ครับ <laughs> นะ อาหลิงจะไปเลี้ยงที่ไหน นะ เดี๋ยวจะส่งไปส่งไปให้เลี้ยงบนดาดฟ้าหน่อย อันนี้ ตัวเมียขาบดีนะเป็นงัวเนื้อ คอมันสิง งัวเนื้อตัวเมีย โอ้โอ้ งัวมันดิ้นนะครับอากาศฟ้าครึ้มนะครับฟ้าครึ้มครึ้มฝนตกตกนะ <laughs> เอาเอาขึ้นไปเลี้ยงไว้บนตึกนะเดี๋ยวถ้าไปเลี้ยงบนตึกต้องหาวัวแค่นะครับเคยมีข่าวอยู่นะ คนเอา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 วัวไปเลี้ยงบนคอนโดน่ะ <laughs> เอาวัวนมมาเลี้ยงบนคอนโดน่ะเห็นข่าวเคยเห็นข่าวอยู่ครับเอาท่านนี้เขาเจ้าสื่อนะจ่ายเงินกันอยู่นะครับ ท่านผมจ่ายเงินกันอยู่นะครับมาจำ อืม อืม หมื่นเก่า ครับไปไปย่างเลาะเบิ่งกันนะพี่น้องครับ หมื่น งัว งัวผู้ตัวใหญ่ๆก็ได้แค่หมื่นเก้าบ่รอดสองหมื่นอยู่ครับ สูงร้อยสี่สิบเป็นงัวผู้ไหม ราคาหลอดสองหมื่นนะครับ ครับมันซื้อกัน ครับ ทางนี้ ไปรอเบิ่งนะผู้ชมหลายหลายเด้อพี่น้องครับ งัวสาว งัวสาวงามๆแม่นบ่ครับงัวสาวค่าจักบาทนะครับงัวสาว
สองเจ็ด
สองหมื่นเจ็ดพันสูงร้อยสี่สิบบวก สาวน้อยสูงร้อยสี่สิบนะครับ แดงๆครับสาวเจ็ดสาวเจ็ดนั่นครับ ขอแข้งขอขาดีนะครับขอแข้งขอขาเบื้องท่ายืนนะครับ เครื่องดำนะครับ ขอบหูดำแข้งขาดำเครื่องดำเบื้องข้างหลังนะ เหลือจักตัวครับเนี่ย เหลือเอามาจากตัวครับเนี่ย
สาม
อันอันอันง้วน้อยง้วเนื้อจักบาท
คู่นี่บ่
คู่นี้ค่าจักบาทครับ
คู่นี่อยากได้หมื่นแปด
หมื่นแปดเป็นของคู่นี้นะ ตัวละเก้าพัน ครับ สองตัวหมื่นแปดครับสองตัวหมื่นแปดวัวผู้นะครับวัวผู้นะวัวเนื้อวัวขุนนะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองหกห้า
สองหกห้า
แปดศูนย์แปด
แปดศูนย์แปดหนึ่งนะครับสนใจโทรมาสอบถามกันครับเอาสาวนะครับสาวเจ็ดสาวเจ็ดนะครับ วัวสาวใหญ่ สาว ยังอีกโดนนี่หรอกช่วยสิได้ผสมพี่น้องแต่ว่าโครงสร้างดีนะครับโครงสร้างเนี่ย เบิ่งทาแล้วน่าจะปีน้อยๆนะครับ ครับโครงสร้างใหญ่นะครับงัวงัวใหญ่นะครับ สิไปได้ร้อยห้าสิบปีดอกนะครับตอนนี้ก็ร้อยสี่สิบกว่าแล้วส่วนสิได้ผสมทองแรกก็แตะร้อยห้ามันงัวใหญ่นะครับ งัวโครงสร้าง ครับ ทางนี้มีงัวถือขายบ่ครับส้นงัวถือมื้อนี้ในห้างมันขายหมดเนาะ งัวถือแต่เก่ามันขายงัวถือที่ทางนี้นะครับ ครับ ส้นท้ายตลาดด้วยพี่น้องครับงัวถือครับงัวจอยงัวโค้งงัวถือนะครับ มาเบิ่งทางนี้เด้อครับ อ่างัวงามสิอยู่ทางหน้าตลาดพี่น้องงัวงาม ทางหน้าตลาดลงมากลางๆนะเป็นงัว งัวเลี้ยงงัวเนื้องัวครับหน้าสุดเลยเป็นงัวเนื้อนะครับหน้าสุดเลยเป็นงัวเนื้อนะครับ แล้วก็ย่อนๆลงมาจะเป็นงัวเลี้ยงนะครับถ้างัวถือๆงัวจอยงัวโค้งเพิ่นสิมีทีมงานอยู่ท้ายตลาดนะครับ ครับเรามาเบิ่งทางนี้ ทางนี้เพิ่นซื้องัวเนื้อไปใส่งานเนาะ ทางนี้งัวเนื้อไปใส่งาน ครับ งัวใหญ่นี่บ่เห็นเจ้าของ มีงัวมีงัวใหญ่ๆด้วยครับร้อย ร้อยห้าสิบร้อยหกสิบเนี่ยบาฮินดูบาซินหูกระทบนะครับ ลูกครึ่งนะครับหูกระทบนะครับ ครับมีงัวใหญ่งัวงามแต่ว่าบ่เห็นเจ้าของนะ ไปเบิ่งกันนะเพิ่นต่อราคางัวเนื้อกันอยู่ เพิ่นต่อราคางัวเนื้อกัน นี่บอกพอพันมุมๆนี่ก็ ครับ เอฟ ซี ก็ถามหาจัง คอขาดีเด้งัวดำงัวมุมนะครับ งัวดำงัวมุมนะครับ ครับงัวดำงัวมุมนะ ไข่ใหญ่ไข่สองหน่วยอยู่นะครับ พอพันธุ์ดำๆเข้มๆนะครับ บางคนก็ชอบสีเข้มๆนะครับงัวมุมนะครับ นะบ่รอบ่เต็มปานใดแต่ว่าก็พ่อพ่อถูพ่อไถนะครับ พ่อไปเป็น คุ้มฝูงใดนะครับ ครับ แต่ว่างัวแดงเป็นราคาไปหน่อยนะแต่ว่าถ้า ถ้าว่าถ้าตีราคาเนื้อก็ บ่ได้เลือกสีดอกนะครับ แห้ง คู่นี้ บักดำก็บักแดงหน่อยนะ เก้าพันห้าร้อยสันเปิดราคามาพี่น้องแดง นะครับราคาประมาณหกเจ็ดพันนะนะครับ มันเปิดราคามาเก้าพันห้าสันนะเปิดให้ต่อดอกนะ เรื่องทรง ครับ ว่าทางนี้ป๋าเพิ่นต่อราคากันอยู่นะครับแม่ม่านนี่นี่ เพิ่นสิได้กันบ่ แม่ม่าน สูงร้อยสี่สิบห้านะครับแม่ม่าน เป็นต่อราคากันอยู่ อืมคุณเมย์ ครับ แม่ม่านนะครับเปิดไว้หลายปานไหนครับแม่ม่านเปิดไว้หลายปานไหนครับ
สามหมื่น
สามหมื่นสามหมื่นห้าเปิดไว้นะ ป๋ามันกำลังต่ออยู่
<laughs>
อุ้ย งัวหลุดงัวหลุดงัวหลุด มันไปแล้วงัวหลุดงัวหลุด งัวหลุดนะครับ มันอยากตื่นสนามนิดหน่อยนะครับ งัวมันอยากหาวนะครับงัวมันหาวนะฝนฟ้าเพราะฟ้าครึ้มนะครับ ฟ้าครึ้มฟ้าครึ้มนี่งัวหาวนะครับ ครับ หมื่นสี่พันห้าร้อยสันเปิดแล้ว หมื่นสาม หมื่นสามเป็นงัว